การตื่นรู้ของสังคมลาวจึงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง เบื้องหลังการพัฒนาเขื่อนไฟฟ้ากว่า หนึ่งร้อยเก้า แห่งทั่วประเทศลาว ซึ่งควรจะเป็นหลักประกันด้านพลังงานให้กับประชาชนในชาติ กลับกลายเป็นกลไกที่ผูกพันทรัพยากรไว้ภายใต้สัญญาสัมปทานที่เอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนต่างชาติเป็นหลัก ผลกำไรจากการผลิตและส่งออกไฟฟ้าส่วนใหญ่จึงไม่ได้กลับคืนมาหาประเทศหรือประชาชนผู้เป็นเจ้าของแหล่งพลังงานโดยแท้จริง ในขณะที่ชาวลาว โดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่อย่างนครหลวงเวียงจันทน์กลับยังคงต้องจ่ายค่าไฟในอัตราสูงเกินกำลัง แม้จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ผลิตพลังงานเหล่านั้นโดยตรงก็ตาม ในที่ประชุมสภาแห่งชาติช่วงกลางเดือนมิถุนา สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ประธานสภาได้เปิดโอกาสให้สมาชิกสภาแห่งชาติ อภิปรายเกี่ยวกับสถานการณ์พลังงานภายในประเทศ ซึ่งการอภิปรายของสมาชิกสภาแห่งชาติส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารจัดการของพรรครัฐบาลอย่างตรงไปตรงมา โดยเฉพาะประเด็นเรื่องสัญญาสัมปทานที่ไม่เป็นธรรม และนโยบายพลังงานที่ละเลยประชาชน หนึ่งในเสียงที่สะท้อนชัดเจนที่สุด คือคำกล่าวของสมาชิกสภาแห่งชาติจากนครหลวงเวียงจันทน์ที่ประกาศบนเวทีอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า สมญานามหม้อไฟแห่งอาเซียน ที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ บัดนี้ได้กลายเป็นสิ่งที่น่าขายหน้ามากกว่าน่าภูมิใจ